ดีค่ะ หน้าที่แบบว่าเรานอนไปแป๊บหนึ่งเนาะ ชาร์จแบตแล้วก็เลยนอนนะคะดีหน้าที่เราตื่นมานะคะ คือเห็นการเปลี่ยนแปลงดีมากนะคะคือถ้าไม่ใช้พลาดมากเลยนะคะสำหรับเซรั่มไดโวเนาะนะคะ นะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนนะคะ อยากจะให้ผิวหน้าใสหน้ากระจ่างใสนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ สั่งเซรั่มไดโวไปใช้นะคะ แล้ววันนี้พี่ก็จะมาขายตัวนี้นะคะ ขายสินค้าที่เรามีอยู่นี่แหละนะคะ <laughs> อันนี้นะคะพี่น้องจ้านะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นเรือการคันตกขาวอยู่ตอนนี้นะคะ กลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นน้ำคาวปลาต่างๆนะคะไม่นิดแนะนำให้ใส่ตัวนี้จ้านะคะชื่อว่าสบู่พิงค์เรดี้นะคะทำจากกาวเกลือขาวหญ้ารีแพรใบบัวบกน้ำผึ้งธนาคารนะคะเขาซอยในเรื่องอย่างค่ะเขาก็ใส่นี่ค่ะล่างนี้เขานะคะล่างจิมมี่นะคะยกซ้ายยกขวานะคะ จะทำให้นะคะ จิมมี่เรานี่ค่ะนะคะสะอาดนะคะระงับกลิ่นลดการสะสมเชื้อโรคนะพี่น้องเราใช้เองค่ะนะคะ วันนี้นะคะแม่นิดใช้เองค่ะนะคะลูกๆอยากใช้ตามก็ทักเข้ามาเยอะนะคะเพื่อนๆพี่น้องปองปายทุกคนนะคะอยากใส่ก็สั่งได้เลยค่ะก้อนละ39 บาทเท่านั้นจ้ะนะคะราคาโปรโมชั่นค่ะนะคะสั่งได้เลยนะคะแต่เราเอาไปลองใช้ก่อน 2-3 ก้อนค่ะนะคะไม่ต้องไปซื้อไปเยอะค่ะนะคะใช้ดีเห็นผลค่อยกลับมาซื้อราคาโปรโมชั่นเดี๋ยวมีโปรโมชั่นให้นะคะ สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้เลยนะคะ มีเลขที่จดแจ้งถูกต้องนะคะใจดีดีเฮ็ดยังอยู่ตอนนี้นะคะมีใครอยากรู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะต้มมะม่าจ้ะพี่น้องนะคะ ต้มมะม่านะคะ คือได้มาม่ามาจากเจ้านายจ้ะนะคะให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้ลูกน้องเขานะคะคือพ่อวินนั่นเองนะคะ นะคะมีสิ่งหนึ่งค่ะเราอยากจะบอกทำไม ถึงอยากจะบอกพ่อว่าให้ทำไมให้ดูคลิปมหากาพย์เพราะว่าเราจะได้ศีลเสมอกันค่ะเพราะว่าพี่นิดลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อยกจิตยกใจให้ตัวเองมีสมองเงินล้านเนาะนะคะเราก็เลยอยากจะให้ พ่อนะคะดูคลิปมหากาพย์ด้วยกันเพื่อจะได้รู้ว่าวิธีการคิดบวกมันเป็นยังไงไม่ใช่ให้ดูแล้ว เพราะอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าใครที่ดูคลิปมหากาพย์ค่ะนะ จะจูน เข้ามาหาติดกับพี่ค่ะเพราะว่าเวลาเราดูคลิปมหากาพย์ค่ะคนที่ดูคลิปมหากาพย์จะคิดบวกเยอะมาก แล้วก็ คือเขาจะยกจิตยกใจให้ตัวเองมีเงินล้านอ่ะเขาจะรู้สึกเลยว่าตอนนี้ เรามีเงินล้านเรียบร้อยแล้วแล้วคนนั้นจะศีลเสมอกันจะได้มาเจอกันนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ดูก็มันรู้สึกไงคุณจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ภรรยาคุณกำลังทำอยู่ค่ะเนี่ยสาเหตุนี้ที่พี่นิดบอก พ่อว่านะให้ดูนะคะ21วันพ่อจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเนี้ยมัน สบายจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ง่ายๆสบายๆจังเลยนะคะไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจอีกแล้วสบายใจอ่ะทำไมถึงบอกทุกคนว่าให้ดูคลิปมหากาพย์21วัน ไม่ได้ดูแล้วเสียหายดูแล้วให้คุณมีสมองเงินล้านดูแล้วทำให้คุณมีความสุขดูแล้วทำให้คุณคิดบวกเป็นดูแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมสุขภาพเราดีขึ้นนะคะ ทำไมดูแล้วทำไมโชคดีจังเลยทำไมมีแต่คนคอยเกื้อกูลอุปถัมภ์ช่วยเหลือเราจังเลย รู้สึกว่าทำไมเราโชคดีหลายอย่างจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันโชคดีหลายอย่างพี่น้องนะคะ เราต้องดู ความดีค่ะ ของมันที่เพิ่นเฮ็ดนะจ๊ะนะคะอย่ามองเพิ่นแค่ จุดเรื่องเดียวนะคะ เพิ่นบ่ได้ถือเพิ่นเป็นคนดีค่ะนะคะ นะคะเพราะว่าพี่นิดพี่มาพูดเพราะว่ามีคนถามสินะหรือบางคนรู้จักเราอย่างเงี้ยก็มีหลายคนเนาะ ที่เขาได้ดูคลิปมหากาพย์แต่เขาก็ถามสงสัยว่าเป็นข่าวอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่ที่จริงแล้วอ่ะนะคะ มันก็ไม่มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะของการ ทำงานแบบนี้แต่ครูเป็นคนดีค่ะนะคะครูไม่ได้ไปทำร้ายใครค่ะนะคะครูก็สอนขาย ของออนไลน์นี่แหละค่ะนะคะแล้วก็ ให้สติให้ความรู้ให้วิธีการโปรแกรมจิต เพราะว่าบางคนเขาไม่รู้ว่าโปรแกรมจิตนี้เป็นยังไงบางคนไม่รู้แม้กระทั่งว่าทุกวันนี้เราใช้จิตใจทำงานเราใช้สมองทำงานบางคนไม่รู้ รู้แต่ว่าใช้ชีวิตไปวันๆพี่นิดคือว่าพี่นิดโคตรโชคดีนะที่ได้ดูคลิปมหากาพย์แล้วก็ได้เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จอีกหลายคนค่ะนะคะเพราะว่า เราต้องเรียนรู้อ่ะเราต้องมีความรู้เพราะว่าเราจะอยู่แค่เดิมๆไม่ได้เพราะว่า อยาก ถ้าอยากเป็น มีประสบการณ์เยอะนะคะอยากเป็นมีธุรกิจเป็นของตัวเองอ่ะนะคะเราถึงได้มาเรียนรู้แบบนี้ค่ะนะเราอยากรู้ว่าวิธีการคนที่เขาดูแลบริหาร ตัวแทนได้เยอะๆเขาทำกันยังไงแล้วก็มีธุรกิจเป็นของออนไลน์ของตัวเองประสบความสำเร็จอ่ะเขาทำกันยังไงค่ะนะ น้อยมากมีไม่กี่คนมีอาจารย์บัณฑิตมีครูลุงอะไรเงี้ยที่มาออกมาสอนแล้วก็ลูกศิษย์ของครูลุงอาจารย์บัณฑิตแล้วก็ครูสิตานี่แหละคือครูสิตาเป็นคนที่ไม่ได้ ฐานะเหมือนกันกับเราแล้วอยู่ดีครูมารวยอ่ะเราก็เลยรักที่จะติดตาม คนที่เขาเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเราอ่ะนะคะเราก็เลยไม่ค่อยจะติดตามคนอื่นนอกจากครูสิตานะคะ เราจะมองในแง่ดีที่ครูสอนเรามา แล้วเราก็จะมาแบ่งปัน ส่วนใคร เราเชื่อว่ามีแม่ค้าออนไลน์อีกตัวแทนย่อยที่เข้ามาอีกหลายล้านคนที่ เขาก็ เพิ่งเริ่มขายแต่เขาอาจจะท้อหน่อยอยู่เราก็จะขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาให้กำลังใจเขาให้เขาทำต่อไปเพื่อครอบครัวเขาค่ะนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปต้มมาม่าต่อกันด้วยจ้ะ พูดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะ ขอให้รักกันนะคะเป็นผู้ใดก็ขอให้รักกันเข้าไว้นะคะอย่า มองกันแค่แง่ลบค่ะให้มองที่แง่บวกบ้างในสิ่งที่เขาทำดีด้วยนะคะเหมือนกับพี่นิดค่ะที่ออกมาสร้างตัวตนก็ ไม่ได้อยากจะมาได้อะไรจากทุกคนไม่ได้อยากมาขายของอย่างเดียวค่ะเรามาช่วยคนที่มีปัญหาด้วยค่ะนะคะ ช่วยให้เขา หายจากอาการที่เขาเป็นอยู่หรือ ปัญหาชีวิตที่เขาเจออยู่ค่ะนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ จุ๊บๆค่ะ